Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. เค้กใหญ่มากนะครับสวยมาก Happy birthday to you. ท่านเจ้าภาพมาเป่ากัน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เอาถูกไหม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ใช้เทียนให้เป็นประโยชน์นะครับ อาเปิดเลยครับ เย้ Happy birthday to you. โอ้สวยงามมากเลยครับ เย้ เอาเทียนนี้ไหมครับคุณแม่ปักตรงนี้ ใครมีเทียนปักเลยปักปักไปเลยครับ เอาสามอันก็พออ่ะ เอาเป่า H เอาเอา H อ่าปาดปาดอ่าปาดปาดด้วยกันนะ อ่าถือด้านหน้าหน่อยถือให้มันเป็น Happy Birthday นะถือ ถือให้มันเป็นคำ Happy Birthday นะ Yeah Happy ไม่เป็นไรครับ Don't worry don't worry โอเค เป็นเป็นสัญลักษณ์เฉยๆอ่าถ่ายรูปครับถ่ายรูป อ่าพี่ปิ่นถ่ายเลย มองกล้องก่อนครับทุกท่านจะได้ภาพสวยๆวันเกิด สิ่งประเสริฐในหวังตั้งใจ ให้สมดังฝันใฝ่จิตแจ่มใสทุกวันทุก Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. เอาทำท่าตัดเค้กมองกล้องหน่อยครับมองกล้อง ใช่ ใช่ ใช่โย่เฮงเฮงรวยรวยปังปังมูลนิธิครบรอบ ยี่สิบ ปีและวันเกิดของห้าท่านนะครับ